กราบสบายดี พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็ บ่าวด่องภูไทย คือเก่าเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวอันได้ลูกหั้นนะ มันสิเป็นโตเถิกหรือโตแม่แล้วก็เฝ้าเอาน้องมันเลยว่า ไป ไปเบิ่งกันเลย อืม อืม ตัว ตัวแม่หรือตัวเถิกแม่ ตัวเถิก อ้าวทุกคนในตัวเถิก อ้าวตัวเถิกตัวเถิก ตัดเธอเลยฮะฮะ ห่างอันตรงกล้วยนะ ก็ คือว่าคำโบราณเขาเว้าหั้นนะว่า อัน คันจะให้น้องมันออกไวอะตัดหอง หางโกยกับเก๋อให้มันกินมาแปะใส่หางโกยหั้นว่า คันมันกินแล้วมันออกไวว่าทุกคนเลย ตามที่ใครได้ยินเขาเว้าน่ะนะ นี่น้องก็ย้อนอยู่ อ่าย้อนอยู่ สิออกแล้ว แต่ว่าย้านออกว่ะ โง่เป็นโง่ตัวเถิก เนาะหันเลย อืม ว้าวโอ้ย มึงแน่มึงห้ามนะเก่งแล้วมึงห้ามนะ
ก็บ่มี มีกระสบู่คือแข็งก็ฮุกฮุกอ่อนอันนี้
น่า
เพิ่นน่ะพญาหลายตัวเองอาบน้ำมาโหดจกจอกไปทางหลังกู แมวกับเฮาแมงเลยนะ
เอ้ลูกแม่เฮาเวงได้ภาพนะ
อ่อนเลยละฮะ
ฮะ
อ่อนเลย
โอ้ยมันเลย
เออแล้วบ่
โอ้เพิ่นมากินรอบสอง
งามชิมิงกี่รอบสอง บ่าวก็ถ่ายรูปลงรอบสอง
อืม
ฉันน้องกินน้ำสอง
มันได้แต่หึงเลยนะ
ก็มามันฮับฮับผู้เฮาไปได้อยู่ผู้แล้วก็อ้อ เล่อยู่
เออ
น้ำแดงกูดึงแก้วมาที
ได้แต่เถิกอีก
ตัวทึกแหละแต่ก็ได้ทึกตัวเดียวตัวเดียวนึงแต่ขั้นมีแต่งูแม่ ได้ว่างเดินทิพย์แล้วก็งูแม่
แซ่บบ่เพิ่น อืม เก็บ
มึงอ่ะไม่กินบ่นี่นะ ฮะ
เยอะ
เป็นเพราะมีเยอะ
มันเยอะ
เล่น
มันก็แซ่บมันน่าสาวยังเรากิน
เออมันอ้ออันมันอ้ออัน มันอ้อมาแต่ก้นมาให้ได้กินบ่
อืม กินบ่ แม่ก็กินได้
เออแม่ก็กินพ่อเง่ก็กิน
สาวก็กินได้
พ่อเง่ก็กินอีลา
กินบ่ละ
อีลาก็กิน
มีเยอะ มันเป็นอะไรจึงมีเยอะนั่น ฮะ
แล้วเขาเขาฟังมึง
นี่เขาดอกตัว
บ่มันบ่มันเปลี่ยนเลย จังมีเยอะนะ
มันมีแสบ
มันมีแซ่บ
หน้ามันออกมาแต่หูหีหูก้นมันหันช่วยยำหยางกินภาษาไปโจกคนนี้
เออ <laughs> โอ้ส่งรอเนาะป้ารอเลยเว้ย
อยู่นำพงเองนะเป็นหมา
อืม
แอบแต่พอ
มาอยู่น้ำสาวเป็นเป็นคน
อยู่นำสาวนะเป็นคน
ดูเด็กก็เป็นคนปะ
เย่นะเป็นลูกพญานาคมังหำนะเป็นลูกจี้ล้อยานนะ เป็นจี้ล้อ
เออหากระออกมาเท่านั้น
เป็นที่รอเพจปะ
เขาก็ไปชื่อนะ ยี่ไปที่ตัวนี้ไปนะ
อยู่นำหมดติ่งเหรอวะ
ไอเรื่องของคุณเนาะ
ขับก็หักอยู่เทได้
อ๋อ
ตัวเต
มาได้น้ำนะ
เบะเบะเยอะเปล่านะ
ฮะ
มือกันเด้อปะ มือปะ
มือนะ
ตูอยู่เบะ
อย่า
ตูเบะ
อยู่เบ้พี่แล้วกัน
เบะ
รักกันมือปะ คือถ้ามันหลายคนมันอ้อแต่มันละอายนะ นะ
อืม
แล้วมันมีเบ่งใช้ออกมานะ
ไปกัน ตอนนี้กำลังเอาเกลือกับหางกล้วยนะให้มันกินเพื่อให้มันออกไวนะ คำโบราณเพิ่นเว้าว่า อืม เกลือกับหางตองกล้วย ให้น้องมันออกไว เออ เล่กินเลย มาท้าเบิ่งว่ามันสิออกไวหรือออกช้าทุกคน รอแป๊บ
โอ้ไปห้างเธอไปนะเป้งมะลิอยู่ไปแล้วล่ะมันได้ยอดนะนี้แล้วปัดเป้งโง่เป้งโง่ห่างตั้งกระโดกกระโดอยู่
ว่ามันออกมันออกบัดเดียวแม่นบ่
อือไร
ปวดเอาโลด
มันหวานนี่มันห่างตั้งกระโดกกระโดนี่ปัดสมอยอยู่
ป้าหันแหละจะมามันก็กินมากินดิฮะ
มันกระดูกมันโอ้ตัวได้ครับ
ทุกคนตอนนี้มันกำลังเล่กินตองกล้วยกับเกลือบ่ออกที่ออกก็บ่ออกเล่กินเลยอืม โอ้ยเอาน้ำให้มันกินนี่ก่อน เมื่อกี้นี้อีเมเอามา เอามาให้กัน เครื่องคู่มันมีอิ่มว่ะ อืม อืม เอาน้ำเอาน้ำ เห็นไป สิออกหรือบ่ออกค้ำบ่บ่มันจังออกวะ ยังค้ำอยู่ทุกคนเอ้ย โอเคเก็บกันมันตั้งน้ำ น้ำคู่ที่สองมาให้มันกิน เอ้ย มันก็จะออกแล้วอ้าวตัวนี้ก็เยอะบาทนี่เอ้า เฮ้ย ไม่ได้เอามาให้มึงไหน เอ้า ไป อืม อืม กำลัง กำลังจะออกกำลังจะออก ตอนนี้กำลังจะออกแล้วตอนนี้ ตอนนี้กำลังจะออก โอ้ยโอ้ยโยน เดี๋ยวเดี๋ยวฮะสิดึงเสื้อเด้อ
นะ
เออเออเออเฮ็ดเฮ็ด อืมเอ้า
อ้าว ตายแล้วลูก
อืม อืม
มันไม่ได้ตกที่กระดินตึ มีล้าง
ยังหยุมไว้อยู่ เฮ็ด <laughs> ออกเลยออกแล้วออกแล้วอีแม่ห้ามซื้อไว้ไว้ระวังได้เออเออมาซื้อคู่หันแล้วนะ
ว่ามันมีดิจุบนะ
จุบน้ำสิเลย
ล้างเขาละไป
ฮ่าฮ่าได้แล้วได้แล้วน้องโง่ปล่อยบ่หรือมีปล่อย
อ้อยอ้อยเลย
ฮะ
อ้อยต้องอ้อยแกเอานะนะ
เออเออ
แกนะกงไม้นะ
ตอนนี้กำลังอยู่มือทิ้งได้แล้วได้แล้วอืมว้าอืมตอนนี้หิวเอามาล้างเวียนนองสะล้างขี้ดินออกนะทุกคนอืมมาแล้วมาแล้ว
ปลายมันล้าง
<laughs> โอ้เปิดสิโอน้องมีเยอะเนาะอืมในที่สุดก็ได้แล้วทุกคนอ่ะคลิปเราก็สิจบส่ำนี้ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปครั้งต่อไป บ๊ายบาย.